สวัสดีครับ ผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซักผ้าขาวใส่ตรงไหนดี เครื่องซักผ้า LG รุ่น ดับเบิลยู เอฟ ที หกห้าห้าหนึ่ง ที ดี เป็นเครื่องซักผ้า หกกิโลครึ่ง เริ่มต้นที่ผงซักฟอกก่อนเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ผงซักฟอกดึงออกมาแล้วก็ใส่ แต่ถ้าใส่ตรงนี้บางครั้งอาจจะทำให้ผ้าเป็นเลอะผงซักฟอกได้นะครับ ถ้าอยากจะให้มันไม่เลอะผงซักฟอกก็เทใส่ก้นถังก่อนครับ จากนั้นเอาผ้าใส่ตามลงไป ก็จะเป็นการป้องกันเรื่องผงซักฟอกเลอะเสื้อผ้าได้ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ตรงนี้ก็คือช่องเติมน้ำยาปรับผ้านุ่ม Softener Box ก็เทใส่ลงไปเลยครับ มีหนึ่งร่องยาวกับหนึ่งรูเล็ก เพื่อทำให้มันมีอากาศหายใจขณะเทจะได้ไหลลงไปได้ง่าย ตรงนี้ก็ใส่ได้เยอะครับ ส่วนตรงนี้จะสามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ มันไม่อยู่แน่นอนว่าจะอยู่ตรงไหน เราก็สามารถใช้มือจับนะครับแล้วหมุนเพื่อให้เราสามารถเทเข้าในร่องนี้ได้อย่างสะดวกนั่นเองครับ นี่ก็คือช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม มันจะสามารถหมุนไปได้นะครับ เราก็หมุนเพื่อที่จะใส่ได้ถนัดนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็คือช่องใส่น้ำยาปรับผ้าขาวนะครับ ก็สามารถเทเข้ารูนี้ได้เลยครับ ใส่ผ้าขาวพวกไฮเตอร์นะครับ เช่นไฮเตอร์ ใส่เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ผ้าสะอาดยิ่งขึ้นครับ สามารถใช้กับผ้าสีได้ด้วยนะครับ สามารถใช้กับผ้าสีก็ได้ จะทำให้สะอาดยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเวลาเทลงไปมันก็จะไหลลงไปที่บริเวณขอบฝาตรงนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้มันจะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ดึงออกมาให้ดูนะครับ จุดนี้มันจะไม่สามารถเคลื่อนได้เหมือนกับไอ้ช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา เมื่อเราเทลงไปมันก็จะไหลลงไปในร่องนี้นะครับ ไหลลงไปในร่องนี้โดยอัตโนมัติของมัน อันนี้ผมดึงออกมานะครับ แต่เมื่อผมปล่อยกลับเข้าไปมันก็จะเข้ามาที่รูตรงนี้พอดี เมื่อเราเทตรงนี้นะน้ำยาซักผ้าขาวมันก็จะไหลลงมาตรงร่องนี้พอดีครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ